ครับ เจอในตะกร้อหนึ่งหนึ่งนะครับจังหวะนี้ เออนะครับ หนึ่งศูนย์ครับหนึ่งศูนย์จังหวะนี้หนึ่งศูนย์ครับฝ่ายนี้เจ็บนะครับ เจอจุดอ่อนครับเจอจุดอ่อนครับ
ចង់បាននឹងអើយប្រពន្ធប្រាំងនឹងអើយចង់បាននឹងអើយប្រពន្ធ
นี่ครับสุดยอดครับเป็นการส่งไลค์ด้วยครับเมื่อกี้ เตะตีตะข่ายครับผมลูกนี้ นี่ครับเรียบร้อยครับลูกนี้ ตอนนี้แต้มหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยต่อหนึ่งล้านนะครับ อุ้ยมีการกลัวเล็กน้อยครับ เรียบร้อยครับลูกนี้ขึ้นตบมาแล้วครับผมตบไปโดนแล้วครับอายสาวครับแบบนี้ อุ้ยลูกนี้ชิวครับ กดไลค์ให้นะครับกดไลค์ให้นะครับ
ทำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอจนกลัว
ครับผมโอ้สุดยอดครับกดไลค์ให้หน่อยครับกดไลค์ให้หน่อย อุ้ยลื่นเล็กน้อยครับเมื่อกี้อุ้ยเกือบเดอะแฟตเข้าสิงครับเมื่อกี้นี้ กรุณาชูนิ้วกลางหน่อยครับ กรุณาชูนิ้วกลางหน่อยครับนี่ครับผมบินครับผมลูกนี้ นี่ครับคลิปนี้บินแน่นอน เต้นนะครับเต้นนะครับ เพลงมานะครับ สาวบางโพมันก็จริงๆเต้นนะครับ อุ้ยบอกบอกเต้นครับเต้นครับ มันยังไงครับลูกนี้เต้นให้หน่อยครับ โอ้ยไม่ต้องบอกครับเต้นให้หน่อยครับเต้นให้หน่อยครับ โอ้ยเรียบร้อยครับลูกนี้ <laughs> สุดยอดครับดูหนังหน้ามันไว้ครับผมลูกนี้นี่ สุดยอดจัดนะครับผม สุดยอดครับลูกนี้